P สามหกศูนย์ นะครับ เพลาเดียวแหนบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน โอเค อันนี้เป็นเบาะลมนะครับ เบาะลม ปรับความนุ่มนวล เปิดลม นะครับ ปรับระดับ นี่ นิ่มครับ ถ้าจะให้มันแข็งๆก็นี่เลย ปรับระดับนะ ถ้าจะเอาสุดนี่ก็ นี่ นิ่มมาก อันนี้จะเป็นด้านหลังนวดนั่นเองนะฮะนี่ เอาละ ฟังก์ชันข้างในนะครับ มีที่เสียบ ยู เอส บี สวิตช์ยกล้อนะครับล้อขึ้นเอาล้อลงนะครับเบรกมืออยู่นี่ นะครับ วิทยุก็จะเป็นของ Sony นะครับ แอร์นะครับเป่าเท้าเป่าหน้านะครับ ไฟเฉพาะนะครับ นี่ เฉพาะอันนี้ถ้าเป็นอันนี้ นะครับ ก็จะเป็นไฟอันใหญ่ นี่ ผ่านไฟเลี้ยวนะครับปัดน้ำฝน ที่ฉีดกระจก นะครับ ปุ่มปรับพวงมาลัย นี่ แล้วก็ล็อก เกียร์นี่ครับ Opticruise แบบใหม่ เบรกเสีย ปรับระดับได้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกัน น้ำมันละ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ เจ็ดโวลต์ กล้องไม่โฟกัสเลย <laughs> ความเร็วนะครับ บอกในน้ำมันนี่บอกคะแนนด้วยนะครับ โอ้บอกว่าเป็นเพลาเดียวเลย ไม่แน่นไม่แน่นเอาใหม่แน่นละแน่นละ อันนี้ก็จะเป็นล็อกรถ ปลดล็อก กระจกนี่ขึ้นลงออโต้นะครับ นี่ เอาขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็ขึ้นไปเลย อันนี้จะเป็นไฟหรี่ไฟหน้านะครับ ไฟสองเป็นพ่วงนะครับ อันนี้ไล่ฝ้า นะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นระบบปรับกระจก เช่นผมกดตัวนี้ไฟสีเขียวก็จะขึ้นเราก็สามารถปรับ นี่ครับ อ่าแล้วถ้ามาเป็นอันใหญ่ปุ๊บเนี่ย จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ปรับเอา นี่ ส่วนข้างในกว้างครับ ที่นอนใหญ่กว่าเดิมนะครับ ยืนได้ ผมเองก็ยังยืนได้เลย นะครับ หลังคาเป็นซันรูฟ ครับ อากาศภายนอกเข้ามาได้นะครับ เพียงแค่ดัน ดันแล้วก็ปลดนี่ครับ นี่หลังคาเปิดแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นลิ้นชักเก็บของนะครับ เก็บเอกสารต่างๆ อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้มีไฟเปิดได้ตอนนอนนะครับ อันที่เก็บสอง โทรศัพท์เอออะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับ ส่วนหลังแคปเนี่ยก็จะเป็น ม่านปิด นะครับ ถ้าเราจะเปิด เราต้องกดให้มันแน่นๆก่อนครับ อ่าเปิดได้ละ ที่เก็บของใต้ที่นอนนะครับ เก็บได้เลย มีสามที่ใหญ่มากนะครับ ไปเลี้ยว โอเค เราจะดับเครื่องเราก็ต้องปิด ปิดให้หมดนะครับ ชุบ